อ่า อ่า ความปกติเริ่มมามันจะเป็นแบบนี้เอาทีนี้มันจะดูไม่ค่อยดีเอาทีนี้ดู อ่ะ อ่า น่าเบื่อ ความสดแรก ตามใจ ที่ ลงลง ไม่รับ ดูเฉยๆดูธรรมดาใช่ไหม ถึงหิมะยังดูดีหน่อยก็เถอะ เฮ้ย เฮ้ย What เฮ้ย ใครทุบทิ้งอ่ะ เอ้า เอ้า เฮ้ย คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ฮะ บักแล้ว ฮึบ กลับมาไหม กลับไหม กลับไหมอ่านี่ไง กลับมา เออ ใช่ กลับมาแล้ว แต่ต้องปรับเวลากลับแล้ว สิบเจ็ดโมง ไม่สิบเก้าโมงเราห้องไปทางมืดอยู่ อ่า ประมาณนี้ นี่เป็นไง ดูไม่ค่อยสวยใช่ไหม อ่า ดูไม่ดีใช่ไหม อ่า ไม่สวยเนาะ อ่า ไม่สวย อ่า ไม่สวยเนาะใช่ไหม อ่า เนี่ย ลองไปดูต่อไป อ่ะ พอใส่ทิกเกอร์เยอะมันอาจจะดูรกหน่อยเถอะ มา ไม่สวยใช่ไหม แล้วก็เอตรงเนี้ยเบอร์วางสองกันเนี่ย ตรงนี้มันก็เลยไม่ลื่นเพราะหิมะมันไม่โด่ง เนี่ยไม่สวยใช่ไหมอ่าอ่าอ่า รู้รู้รู้ไม่สวยใช่ไหม จ้า แต่ว่าคงไม่ยอมปรับแบบตามที่แบบผมตั้งกลาง ถ้าปรับตามที่แบบผมตั้งกลางมันจะสวย เดี๋ยวบินขึ้นไปบงก่อน มันไปช้าไปเชงอะไรขนาดนั้น อ่ะ เปิดใช้งานจรวดในตัวเลยเนาะ แป๊บนึงเราต้องปั๊มจรวดไว้ด้วย เพราะว่าแบบ เราต้องใช้จรวดเยอะในการขึ้นไปข้างบนในการใช้ dropper เนี่ย อันนี้เป็น dropper สูงจนไม่สามารถวางบล็อกได้ ก็เลยขึ้นไปช้าก็เลยต้องเอา jetpack จรวดไว้เยอะๆ ใช้ปุ๊บก็ ไปเลย โอ๊ยต้องบิงหลบสิ่งกีดขวางช่วยด้วย อี ไอ้ อ่า ติดติดอ่ะติดอ่ะติดเอาเข้าไปโอ๊ย อ่า อ่าตูมถึงแล้ว แต่คุณไม่ยอมปรับตามที่แมปผมตั้งกลาง เมื่อคุณปรับตามที่แมปผมตั้งกลางแล้วก็ เติมเติมเติ ตึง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  ตึง เอ๊ะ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 ไม่ใช่ตรงนี้เออ ตรงไหนนะหรือเออ ตรงแล้วก็การตั้ง กดไปที่ปัจจัยการตั้งค่าเกมข้างสูงกดไปที่อันนี้แล้วเปิดทั้งหมด ดูหิมะที่ค่อยๆร่วงลงมา ไปโกข้างหน้าอย่างช้าๆ ตึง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  ตึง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  ตึงตึง ตึงตึง ตึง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 อะไรเฮ้ อาซูซูอะตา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 คราวนี้ก็จะมีซีเข็กลับมีกิ่งไม้ลับอยู่ในนี้ ตึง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  ตึงไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมตอนแรกอะ จริงๆไอ้ตรงนี้จะเป็นแดกจ้าแต่มันขัดแย้งกับไอ้ตรงนั้นเพราะจุดจะทำเรื่องเรื่องในหอคอยด้วยสอง อันนี้จะดูเลย ตึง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  ปิดด้วย ปาดาปาดาปา ดาปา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  อาบานีเฮ ไอจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ตึบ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  เดี๋ยวพาไปทัวร์ตรงสนุกของแบบนี้มันจะมีตรงพักผ่อนหย่อนใจตรงนึงที่สนุกสนุก มันจะมีแบบ เนี่ยมันจะมีจุดพักผ่อนหย่อนใจเยอะมากหอคอยตรงเนี้ย โอ้อย่างตอนแรกเลยเนี่ยไอมารีบอาคาฟา อันนี้เป็นสไลเดอร์อันนี้สไลเดอร์สไลเดอร์ลงเลยวิวตุ๊บถึงตรงนี้ห้ามลงไปล่างสุดนะไม่งั้นจะแตก วิว อ่า เสร็จตรงนี้ก็กระโดดขึ้นไปเลย อ่ะ เราจะกระโดดขึ้นไปได้อยู่ แต่ว่าจะยากนิดหน่อย นี่ตรงนี้ แล้วทีนี้ก็มีให้ดูอะไรก็ไม่รู้ อ่า แล้วทีนี้ก็วิว อ้าว ลื่นตกเลย ตกเลย ว้าว อ่า แล้วตรงนี้ดวงบังจากด้านบนก็เลยไม่เลิก เพราะมันดวงบังจากด้านบน โมหน้าโมโหมากเลยหิมะตกทั้งทีต้องลื่นตรงสิ โห มาต่อแล้วครับฟูลื่นถลายลงไปข้างล่างอ่ามาต่อมินิเกมต่อครับอืมมา อู้ ฟูชแล้วเอออ้าวเฮ้ย ตกได้ไง ตกหลุมอะไร แล้วทีนี้ต่อจากนี้ก็ไม่มีให้เร่งแล้ว ก็เป็นเร่งก็เป็นอันนี้หมดเลย แล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จ แล้วก็ขอจบคลิปแล้ว